ครับผมอาจารย์คุณพ่อนะครับ มื้อนี้ก็สิมาป้อนลูกนกนะครับ 4ตัวนี้ ยังบ่มีเจ้าของนะครับเป็น ลูก ป้อนนะครับลูกป้อนนกเขาใหญ่สายต่อดินนะครับ4หน่วยนี้ยังว่างนะครับ กำลังอันนี้ กำลังงามกำลังพอเฒ่าๆนะครับ ใน4ตัวนี้ก็สิมีลูกเจ้าลักกี้นะครับลูกโทนตัวหนึ่งนะครับ ลูกเจ้านาด่างนะครับ2ตัวนะครับแล้วก็ลูกเจ้าลำเพิ่นตัวหนึ่งนะครับ ลำเพิ่นม้าดำนะครับ ใน4ตัวนี้มีลูกโทน2ตัวแล้วก็คู่เกิดคู่หนึ่งนะครับ อาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ รับไปเลี้ยงนะครับลองทักลองถามผมมาได้นะครับ เดี๋ยวป้อนอาหารกันเลยครับ ถ้าเป็นเดือนนี้ก็สิประมาณ ต้นเดือนมกราครับผม กินเงี้ยเป็นนะครับ มา ส่วนลูกเจ้าลักกี้ที่เพิ่นสั่งเป็นคู่นะครับสั่งเป็นคู่เกิดลูกเจ้าลำปาวคู่เกิดนะครับ บ่ทันมีนะครับ ต้องรอนะครับ คันบ่เอาแบบนี้นะครับคันบ่เอาแบบนี้นะครับ รอลูกนกเกิดเป็นคู่นี่ยากครับผม คู่เกิดโดยเฉพาะเจ้าลำปาวก็ตอนนี้บ่ได้ลูกเลยนะครับ ลูกบ่มีเลยนะครับ เกิดไข่เทื่อละหน่วยนะครับพอมีเทื่อละหน่วยบัดนี้ไข่ก็บ่มีเชื้อพอมีเชื้อก็แห้งตายนะครับเจาะไข่มันแล้วก็แห้งตายนะครับ ขนาดได้เทื่อละไข่เลยนะครับ เก็ดยากครับเจ้าลำปาวนะครับ เจ้าลักกี้นะครับเจ้าลักกี้ไข่เทื่อละหน่วยนะครับ ไป คันรอลูกนกเป็นคู่เกิดยากครับผม ตอนนี้อากาศมันแห้งครับอากาศมันแห้ง ให้ลูกนกมีเชื้อเจาะไข่มาก็แห้งครับแห้งตายนะครับเจาะออกบ่ได้ อากาศเย็นนี่มันแนวดีครับ โอ้ย คืออากาศมันแห้งนะครับ โอ้ย ความชื้นบ่มีแค่นี้ไก่พะนะให้นก ติดเปลือกนะครับเกิดมามันแห้ง เปลือกมันแข็งมันแห้ง โอ้ยคือถอยเป็นสัตว์ หลังจากเอาเจ้าลำปาวจูเนียร์นะครับขึ้นซ้อมไว้นะครับ มาป้อนลูกนกนะครับต่อนะครับ ซ้ำนี้แหละครับแต่ละมื้อ เฮ็ดน้ำนกน้ำหนูอยู่นี่ครับ มีเวลาว่างนะครับ วันหยุดวันว่างบ่ได้ไปไสนะครับ จากนั้นก็ไล่เบิ่งพ่อแม่นกไล่เบิ่งนกเขาเขียงครับ ไป ท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับ น่าสิหลังปีใหม่ครับ ต้นเดือนมกรานะครับ น่าสิส่งมอบได้ สำหรับลูกนกชุดนี้นะครับ ใหญ่ทันกันพอดีนะครับ สี่ตัวนี้ เบิ่ง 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 ไป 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 เข้าไป นี่ มา ตัวนี้มา นั่น ตัวอยากให้ออกบ่เข้า ตัวอยากให้เข้าบ่ออก เอ้า สวนกันอยู่สู บ่กินบ่เงี่ย ยก เกือบหนีบหัว อีกหลอดหนึ่ง เลิก อีกหลอดหนึ่งมาพอ เดี๋ยวนี้ก็ไปตากแดดครับผม ไป อ่ะ เรียบร้อยครับผม ปั๊บ